สวัสดีครับมื้อนี้พบกับช่างเพียวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เอางานโชว์มาให้ชมนะครับผม เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์กันเข้ามาหลายว่าก็บ่ค่อยเห็นลงคลิปเนาะว่าซั่นเป็นจังไดเนาะสบายดีบ่เนาะว่าซั่นโอ้บ่ค่อยสบายหรอกปวดหลังปวดเอวนั่นล่ะแต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละครับผม สืบทอดผลงานออกมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเรื่อยๆ ครึ้มครับผมครึ้ม แกะลายให้งามๆครับผม แก่นไม้ประดู่เนาะครับเนาะ โอ้ยกล้องก็ได้เนาะตัวนี้ลำอยู่เมตรยี่สิบเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วมักนำก็กดติดตามเบิ่งคอมเมนต์ก่อนจะเข้ามาโทรเข้ามาถามมาสั่งบ่แม่นโทรเข้ามาแล้วโอ้อยากได้เก็บปลายทางอยากได้เก็บปลายทางบ่แม่นเนาะครับเนาะผมบ่แม่นพ่อค้า ผมเป็นช่องน้อยๆเฮ็ดขึ้นมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง มักในงานตัวนี้ก็ติดตามเบิ่งกันไปอยากได้ก็เฮ็ดให้จังซี่เนาะครับเนาะ งานยิงบ่มีครับผมมีแต่งานโชว์ ถ้าอยากได้ก็จังติดต่อเข้ามาเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด หก ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด หก ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ ราคาเก่าราคาเดิมบ่ได้ตัวครับเด้อ ราคาเก่าราคาเดิมบ่ได้แล้วตอนนี้ ผู้ใดก็รู้ว่าของอุปกรณ์ยังขึ้นบัดครับผม ขึ้นทุกอย่างเลย ต้องปรับราคาขึ้นไหมครับผม ต้องปรับราคาขึ้นมากก็บอกก็สองสามร้อยเนาะครับเนาะเพราะว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้น ค่าแรงเอาซ้ำเก่าเนาะครับ ค่าแรงก็ถึงมื้อละสามร้อยนี่ล่ะ โอ้ยดีก็ไปรับจ้างตากแดดเขา นี่ครับ เป็นเหล้าตันนะครับเด้อ โอ้กล่องก็ขี้ไล่ครับ เป็นเหล้าตันนะครับผมเอาเหล็กตอกอัดไว้ครับผมเหล็กตอกอัดไว้ ถ้าผู้ใดเอาไปเจาะเอาไปกึงเอาไปตัดเอาไป หาวิธีเปิดออก ผิดกฎหมายครับเขาค่ายดัดแปลงอาวุธปืน เป็นงานสะสมครับผมเบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะแกะลายให้งามๆแกะลาย ตัวนี้จะเป็นห้อยปลานะครับเนาะมันจะเป็นห้อยปลาถ้าบ่สังเกตบ่เห็นครับผม มันเป็นใจไหม ผมล้อมออกไปแล้วใจมันแม่งหน่อยนึงครับผมผมก็เลยปาเอา เสียดายไหมเนาะครับมันแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วไหม ตัวนี้ก็เอาสแตนเลสปิดเนาะครับเนาะ เว้าเลี้ยงเลี้ยงอุดปลาแล้วเนาะครับเนาะบานนี้ก็ เลี้ยงตรงตรงนี้เนาะครับเนาะนี่ นี่ตรงหูไฟมันนี่ ถ้าผู้ใดเอาสว่านไปควนให้มันหูใหญ่ขึ้น เฮ็ดให้มันเกิดการ ระเบิดดินปืนได้ก็แสดงว่าเจ้าเอาไปดัดแปลงได้นะครับเนาะเพราะว่าผมเฮ็ดให้ บ่เต็มร้อยไหมครับผมเฮ็ดให้แค่ใกล้เคียง เฮ็ดให้มันเสมือนจริงที่สุดแต่ว่าบ่สามารถยิงได้จริงเนาะครับเนาะ ตกสับก็ทำงานปกติครับ แข็งครับ แทงลายให้งามๆเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดรอบ่ไหว บัดนี้ รอบ่ไหวกะ สั่งเอาแต่ชุดสแตนเลสไปประกอบเองก็ได้ครับผม ไปประกอบเองเล่นๆถ้าถ้าถ้าสร้างบ่ไหว เข้ามาแล้วก็กดติดตามกันก่อนเนาะครับเนาะไล่เบิ่งคอมเมนต์กันก่อนว่าโกงบ่โกง อย่าลืมเด้อครับเด้อผมบ่เฮ็ดงานยิงเด้อครับเด้อ เบิ่งใน เบิ่งในกล้องในโทรศัพท์คือจั่งหลังมันทรงแข็งอยู่เด้อครับแต่ว่าพอเอามาประทับบ่าแล้วนี่โอ้ พอดีเป๊ะครับผมพอดีงามเลยพอดี สะใจผมก็อยากเอาไว้พู้นแหล้วบอกนี่ เอาฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ